สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ DIY style LUKHUAK DONDANG นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านเข้ามาดูวิธีการแก้ปัญหาในการใช้ web browser ของ Google Chrome นะครับนี่เน็ตใช้ปกตินะครับ อันนี้ทดสอบได้ง่ายๆครับ อันนี้เป็นของ Firefox นะครับผมใช้เบราว์เซอร์ Firefox แล้วผมจะเอามาโหลด Google Chrome ในการติดตั้ง ในนี้เราลองวิธีดูการติดตั้งก่อนนะครับ แล้วก็จะมาดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับการติดตั้งเบราว์เซอร์ของ Google Chrome เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งลงไปนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอให้ติดตั้งเสร็จนะครับ ครับหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็รันขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ ก็ปรากฏว่าเบราว์เซอร์ของ Google ไม่สามารถเข้าใช้งานสำหรับคนที่เจอเหตุการณ์นี้นะครับ ว่าเอ๊ะทำไมเราลง Google Chrome แล้วเราไม่สามารถใช้งานได้ หรือใครที่ลงไว้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเข้าได้นะครับ ติดปัญหาครับ เรามาดูวิธีแก้กันครับว่าจะมีวิธีแก้ยังไง เริ่มต้นจากไปที่ช่อง Search นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Registry Editor คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็จะมี Pop out ขึ้นมากด Yes นะครับ พิมพ์คำว่า Run หรือที่คีย์บอร์ดกดปุ่ม Windows ค้างไว้แล้วก็กดแป้นพิมพ์ตัว R จากนั้นก็พิมพ์คำว่า regedit กดโอเค หลังจากนั้นจะมี pop out ขึ้นมากด Yes แล้วก็จะเข้ามาหน้า Registry Editor จากตรงนี้เรามาดูที่ข้อ 2 ครับ ที่ผมได้ทำไว้คือให้ไปที่ \HKEY_LOCAL_MACHINE นะครับ จากนั้นไปที่ Software Policies นะครับ เจอแค่ Microsoft อย่างเดียวนะครับ ถ้าไม่มีโฟลเดอร์ที่ชื่อ Google นะครับ ให้คลิกขวาที่ Policies นะครับ New Key นะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Google หลังจากนั้นสร้าง sub folder ใน Google นะครับ โดยคลิกขวา New Key นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Chrome หลังจากนั้นทางด้านขวามือนะครับ พื้นที่ว่างๆนะครับ ให้เราไปสร้าง item ใหม่นะครับ ขึ้นมาเป็นแบบ dword 32 นะครับ โดยคลิกขวาพื้นที่ว่าง new แล้วก็ dword 32 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น render code integrity enable ครับ เปลี่ยนชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ไปดูค่า value ตรงนั้นก็คือให้เซตเป็น0นะครับ อย่างอื่นก็ไม่ได้เซตอะไรนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถใช้ Google Chrome ได้ โดย Restart Browser Google Chrome ลงไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ลองเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สามารถใช้งานได้ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้กำลังใจ แล้วก็ส่วนวิธีการผมจะลงใน description ด้านล่างให้นะครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราจะต้องสูบน้ำขึ้นนะ ตามมาเรามาดูการสูบน้ำอันนี้เป็นเทคโนโลยีชั้นสูงนะ ใช้ทนใช้นานนะครับ